ำแปรงฟันครับ น้ำประเภทนี้อยู่ถูกไหมครับ อันนี้ขนาดเราเห็นอย่างเงี้ยมันเรายังไม่กล้าเลยนะครับ เราบางทีเราเอามาหุงข้าวนะครับชงนมให้ลูกหลานของเราต้มมาม่าหรือว่าล้างหมูเห็ดเป็ดไก่ผักผลไม้นะครับ ผมก็เลยที่เห็นอยู่ในตู้ปลาเนี่ยครับมันเป็นสารพิษสารเคมีนะครับ ผมสมมุติว่าด่างทับทิมตัวนี้เป็นตัวแทนของสิ่งปนเปื้อนนะครับ เช่นพวกคลอรีนต่างๆ สารพิษสารเคมีสนิมเหล็กโลหะหนักต่างๆ ผมก็จะใส่ลงไปนะครับ ให้เหมือนกับตู้ปลาเนี้ยนะครับผม ถ้าเป็นน้ำสีอย่างเงี้ย เราจะกล้าเอามาบริโภคอุปโภคไหมครับ กล้ามาดื่มไหมครับ ไม่กล้าเลยถูกไหมครับ ผมถามนิดนึงครับว่าวันหนึ่งเราซาวข้าวกันกี่น้ำครับ ช่วยผม นิดนึงครับ
<laughs> ช่วยทำมาหากิน
2-3
ช่วยทำมา
ให้ช่วย
น้ำ
หากิน
ทำมากินนะ
นะครับเพราะว่าอะไรครับอยากให้ข้าวสะอาดถูกไหม
มาถามว่าสาวกี่ครั้งเนี่ย
เออสาวกี่ครั้ง
ครับ
ยังไม่ได้คำตอบเพราะไม่ได้หุง
เราลองมาดูน้ำแรกกันนะครับผมสังเกตสีน้ำนะครับ
เพราะไม่รื้อหุง โอ้
แล้วเราก็ซาว
สาวข้าว
สีหายไปไหนครับผม หายไปในข้าวแล้วสารพิษสารเคมีสนิมเหล็กโลหะหนักต่างๆ
ดูดซึมไป อืม
ก็ลงไปในข้าวแล้ว บอกว่าซาวน้ำ2-3 ครั้งนะครับ ครั้งที่2แทบไม่ต้องคนเลยมันก็เข้าไปแล้ว
อืม
นะครับ เราลองมาดูนะครับว่าทำไมลูกหลานของเราถึงเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ เราเอาน้ำอะไรชงนมให้ลูกหลานของเราครับ น้ำประปาบางคนเอาไปต้มก่อนถูกไหมครับ จะดีไหมถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำเซฟดีๆสักเครื่องหนึ่งเราไม่ต้องต้มเลยครับ แค่เอาน้ำจากเครื่องของเราชงนมให้ลูกหลานของเราได้เลย นะครับผมเราลองมาดูกันสีหายไปไหนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ดูดเข้าไปแล้ว ลูกหลานของเราคนที่เรารักนะครับ ผมถามนิดนึงครับว่ามาม่าเราใช้เวลาต้มกันกี่นาทีครับ 2-3 นาทีถูกไหมครับ เพื่อให้มันสุกให้มันนิ่ม บางคนรอให้อืดเลยจะได้ห่อเดียวจะได้อิ่มท้องนะครับ เราลองมาดูสีกันนะครับ สีหายไปไหนครับ อันนี้ถึง1 นาทีไหมครับ ยังไม่ถึงเลยแค่ครึ่งวิมันก็ลงไปแล้วนะครับผม เราเอาน้ำอะไรล้างผักผลไม้ครับ ก็น้ำประปาที่เราใช้อยู่ทุกวัน สังเกตสีดูนะครับ บางคนบอกว่าพวกสารพิษยาฆ่าแมลงต่างๆ เราต้องล้างน้ำก่อน ล้างแล้วเป็นไงครับ ยิ่งเข้าไปเลย จะดีไหมครับ ถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำเซฟดีๆสักเครื่องหนึ่งเราก็เอาพวกสารพิษสารเคมีสนิมเหล็กโลหะหนักต่างๆเทลงไปเลยครับ แล้วเราก็เอาน้ำที่เรากรองมาแล้ว ใสไหมครับ กิ๊กไหมครับ แล้วงี้ไม่ตบมือให้เครื่องกรองน้ำเซฟหน่อยละครับ แล้วเราก็เอาน้ำที่เรากรอง นะครับ ชงข้าว
ซาวข้าว
ซาวข้าวของเราโทษทีครับ
สาวข้าว
นะครับผม
ซาวข้าวชม
สังเกตข้าวนะครับ
ข้าวขาว
ถ้าเลือกได้จะกินข้าวแก้วไหนครับซ้ายมือ นะครับแต่ทุกวันนี้เราทานข้าวแก้วไหนกันอยู่ครับขวามือของผมแล้วเมื่อเช้ากินข้าวแก้วไหนกันอยู่ครับ นะครับลองให้ดูนะครับผมแต่เครื่องกรองน้ำเซฟไม่ได้อยู่แค่นั้นครับนอกจากกรองพวกสารพิษสารเคมีได้ยังกรองคลอรีนได้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ อันนี้คือน้ำประปาที่มาหลังสาขาลองดมนิดนึงครับว่ามีกลิ่นคลอรีนหรือเปล่าช่วยผมสัมผัสหน่อยครับ มีไหมครับมีนะครับผมก็จะเติมคลอรีนเข้มข้นไปอีกนะครับก็คือ1หยดต่อน้ำ1ลิตรอันนี้ถึง1ลิตรไหมครับยังไม่ถึงเลยผมจะหยดไปประมาณ4-5หยดนะครับเราจะมาดูกันว่าเครื่องกรองน้ำเซฟของเรามันกรองได้จริงหรือเปล่า นะครับผม ดูด้วยตาเปล่าเราอาจจะไม่ได้บางคนก็ไม่ได้ดมใช่ไหมครับก็ยังไม่มีว่ามันมีคลอรีนจริงหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตแบ่งน้ำมานิดนึงนะครับ ผมมีน้ำยาทดสอบคลอรีนนะครับผมถ้าในน้ำอันนี้มันมีคลอรีนมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองแล้วแต่ว่าผมหยดคลอรีนเข้มข้นไปกี่หยดคิดว่าเปลี่ยนสีไหมครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ มีไหมครับ ไม่มีนะครับก็คือน้ำในนี้มันมีคลอรีนนะครับผมและเราเอาน้ำอะไรมาหุงข้าวครับก็น้ำประปาของเรา นะครับ ผมก็จะซาวปกติ แล้วเราก็เทน้ำทิ้งถูกไหมครับคลอรีนนะครับพอเวลามันเจอความร้อนนะครับมันจะเกิดสารตัวหนึ่งชื่อว่าสารไตรฮาโลมีเทนหรือว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะครับผมก็จะเทน้ำซาวข้าวออก คราวนี้ ผมจะลองหยดน้ำยาทดสอบคลอรีน นะครับ ว่ามันมีคลอรีนจริงหรือเปล่าคิดว่าคลอรีนอยู่ในข้าวหรืออยู่ในน้ำครับ ยังไม่รู้เลยเพราะว่าผมยังไม่ได้หยดถูกไหมครับผมก็จะหยดลงไป คลอรีนอยู่ในไหนครับอีกส่วนหนึ่งอยู่ในข้าวอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในน้ำนะครับคราวนี้อันนี้มันเป็นน้ำคลอรีนเราก็เทลงไป นะครับก็จะยิ่งเข้มข้นเลยคราวนี้เราก็เอาน้ำที่มันมีคลอรีนนะครับเทผ่านเครื่องกรองน้ำของเราเราลองมาดูกันครับว่าเครื่องของเรากรองคลอรีนได้จริงหรือเปล่านะครับผม คิดว่าเปลี่ยนสีไหมครับ ยังไม่รู้เลยนะครับเพราะผมยังไม่ได้หยดนะครับถ้าเปลี่ยนสีผมก็เก็บบูธกลับบ้านแล้วครับ เปลี่ยนไหมครับ เยี่ยมไหมครับกรองสารพิษสารเคมีได้กรองคลอรีนได้ด้วย คราวนี้แก้วนี้มันมีคลอรีนถูกไหมครับแก้วนี้มีน้ำยาทดสอบคลอรีนถ้าผมเทลงไปมันต้องเปลี่ยนสีถูกไหมครับ นะครับแสดงว่าเครื่องของเรากรองสารพิษได้กรองคลอรีนได้ด้วย นะครับแต่เครื่องกรองน้ำเซฟไม่ได้หยุดแค่นั้นครับเหมือนที่ผมเกริ่นตอนแรกนะครับกรองสารพิษสารเคมีได้สนิมเหล็กโลหะหนักได้นะครับยังเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำด้วยนะครับผมก็จะมีน้ำอยู่3ประเภทอันนี้คือน้ำแร่ อันนี้น้ำ RO อันนี้คือน้ำกลั่น นะครับจะดีไหมครับถ้าเราเพียงแค่เอาน้ำประปาเติมได้น้ำแร่ด้วยนะครับผมจะสาธิตให้ดู ผมขออนุญาตแบ่งน้ำมา3แก้วนะครับ อันนี้น้ำกัน นะครับ อันนี้น้ำ RO ตอนนี้เราเห็นใช่ไหมครับว่าแก้วไหนเป็นน้ำยี่ห้ออะไรถูกไหมครับ แต่ถ้าผมเอาขวดออกมาหมดเลย จะรู้ไหมครับว่าแก้วไหนเป็นน้ำยี่ห้ออะไร เพราะว่ามันใส่กันทุกแก้วถูกไหมครับ ผมก็เลยมีน้ำยาทดสอบอยู่ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าน้ำยาทดสอบ Eriochrome Black T หรือว่ามันเป็นน้ำยาทดสอบแร่ธาตุนะครับ ถ้าในน้ำมีแร่ธาตุเช่นแคลเซียมแมกนีเซียม มันจะเป็นสีม่วงหรือสีฟ้า สีโทษทีครับ สีม่วงหรือว่าสีชมพูอ่อนๆแต่ถ้าในน้ำไม่มีแคลเซียมแมกนีเซียมมันจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเหมือนตัวน้ำยา เราลองมาดูกันนะครับว่าน้ำประเภทไหนยี่ห้อไหน เป็นสีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือน้ำแร่ นะครับ อันนี้คือน้ำ RO ส่วนอันนี้คือน้ำกลั่นนะครับ น้ำแร่มีแร่ธาตุเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมไหมครับ มีนะครับผม น้ำ RO มีไหมครับ เช่นแคลเซียมแมกนีเซียมไม่มีอะไรเลย นะครับ ส่วนอันนี้ น้ำกลั่นมีแร่ธาตุไหมครับ ไม่มีเลย แต่เครื่องกรองน้ำของเราครับ ถ้าสังเกตมองตรงนู้นนะครับ RO พัดนะครับ ก็คือ จะแตกต่างกว่า RO ยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่ง RO ยี่ห้ออื่นจะไม่มีหินแร่นะครับ แต่ของเรามีหินแร่ และเพิ่มความเป็นด่างให้แก่ร่างกายของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องกรองน้ำเซฟของเรานะครับ ว่าเพิ่มแร่ธาตุได้จริงหรือเปล่านะครับ เพียงแค่เอาน้ำประปาเติม ผมถามนิดนึงครับ น้ำแร่ขวดแค่นี้ครับขวดประมาณเท่าไหร่ครับ10 บาทถูกไหมครับ แต่เครื่องกรองน้ำของเราอะครับ20,000 ลิตรนะครับ ถ้าเราจะกินน้ำแร่20,000 ลิตรอะครับขวดละ10 บาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับ หลักแสนถูกไหมครับ แต่เครื่องของเราแค่หลักหมื่น นะครับ ปีที่ 3 ที่เปลี่ยนไส้กรองปุ๊บแค่สลึงเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าเครื่องของเราอะเพิ่มแร่ธาตุได้จริงหรือเปล่า นะครับ เราลองมาดูกัน ถ้าเป็นสีม่วงมีแร่ธาตุไหมครับ ถ้าเป็นสีฟ้ามีแร่ธาตุไหมครับ และคิดว่าเครื่องของเรามีแร่ธาตุไหมครับ ยังไม่รู้เพราะผมยังไม่ได้หยดน้ำยาถูกไหมครับ สีอะไรครับ เยี่ยมไหมครับ นะครับ เครื่องกรองน้ำของเราไม่ได้หยุดแค่นี้ครับ เพิ่มความ แร่ธาตุได้ด้วยนะครับ ยังเพิ่มความเป็นด่างได้ด้วย เดี๋ยวนี้ผมจะแจกพัดนะครับ สังเกตตามสีพัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมจะมีน้ำอยู่4น้ำนะครับ ก็จะมีน้ำอัดลม น้ำ RO น้ำกลั่นแล้วก็น้ำแร่ของเรา ผมขอเดี๋ยวดูพัดกันนิดนึงนะครับ ลองสังเกตสีนะครับ ผมอธิบายพัดตรงนี้นิดนึงนะครับผม ก็คือร่างกายของคนเราอะครับตั้งแต่เกิดมานะครับมีค่า pH ในเลือดนะครับ 7.2 ถึง 7.4 ก็คือค่าสมดุลนะครับอยู่ที่ 7 นะครับแต่คราวนี้เมื่อเวลาเราเจอพวกมลพิษหรือภาวะต่างๆเรากินพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆน้ำอัดลมบ้างหมูเห็ดเป็ดไก่บ้างหรือของปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยครับค่าสมดุลก็จะลดค่ามาเป็นกรดนะครับกรดมีผลเสียอะไรบ้างพวกกรดไหลย้อนนะครับโรคกระเพาะอาหารหรือว่าก่อเกิดมะเร็งนะครับไอความเป็นด่างมีอะไรบ้างครับพวกผักผลไม้สตรอเบอรี่แอปเปิ้ลถูกไหมครับเรากินพวกความเป็นด่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดึงความเป็นกรดเข้ามาให้เป็นค่าสมดุลแต่ความเป็นด่างผมถามนิดนึงครับแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่เราทานได้ตลอดเวลาไหมครับ ไม่ได้ด้วยมันแพงด้วยถูกไหมครับแต่จะดีไหมถ้าเรามีน้ำครับเราดื่มได้ตลอดเวลานะครับเพื่อเพิ่มความเป็นด่างดึงความเป็นกรดเข้ามา คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าน้ำแต่ละประเภทอ่ะมันเป็นกรดเหมือนที่ผมพูดจริงหรือเปล่าลองเปรียบสีน้ำกับสีพัดดูนะครับผมขออนุญาตเทน้ำนะครับผม นี่คือน้ำอัดลมนะครับผม อันนี้น้ำอาโอ มีน้ำกลั่นนะครับ ส่วนอันนี้น้ำแร่นะครับ เห็นสังเกตผมแทรกแก้วนะครับผมมันจะใสหมดเลยถูกไหมครับผมก็เลยมีน้ำยาทดสอบค่า pH นะครับลองมาดูกันนะครับว่าน้ำยี่ห้อไหนนะครับมันเป็นกรดเป็นด่างได้จริงหรือเปล่าลองเปรียบเทียบกันสีพัดดูนะครับอันนี้คือน้ำอัดลมนะครับ น้ำ RO น้ำกลั่นนะครับแล้วก็น้ำแร่ น้ำอัดลมค่า pH ประมาณเท่าไหร่ครับลองสังเกตกันคร่าวๆ ประมาณ5ประมาณ6ถูกไหมครับผมถามนิดนึงว่าเวลาเราทานน้ำอัดลมอะครับเราทานแค่นี้หรือเปล่าครับ ไม่ขวดเล็กก็ยังไม่พอถูกไหมครับต้องขวดใหญ่นะครับผมน้ำ RO ครับประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ6นะครับผม น้ำกลั่นประมาณเท่าไหร่ครับ5ถึง6นะครับส่วนอันนี้น้ำแร่เป็นด่างอ่อนๆอยู่แล้วครับประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ8นะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าเครื่องกรองน้ำเซฟของเราอ่ะเพิ่มความเป็นด่างได้จริงหรือเปล่าลองทายเล่นๆครับว่าเครื่องกรองน้ำของเซฟอะครับเพิ่มความเป็นด่างอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ คิดกันเล่นๆครับช่วยผมนิดนึงครับ นะครับเราก็มาหยดกันนะครับ
คุณมีรูปอยู่ที่พัดแล้วอ่ะเขาก็เดาได้
ประมาณเท่าไหร่ครับ8ถึง9ถูกไหมครับเยี่ยมไหมครับแค่ทานน้ำอย่างเดียวนะครับก็ช่วยเป็นกรดให้ผิวหนังด้วยคราวนี้ถ้าเราลองสังเกตดูนะครับผม